ตอนนี้เวลาว่าง ก็พาลูกๆหลานๆล่ะครับมาเที่ยว พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวมาเล่นมาม่วนล่ะครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้องข้าวหอมก็ เอาแต่ความม่วนเป็นหลัก เอาความม่วนเป็นหลักมาพ้อหมู่ น้องข้าวหอมมาพ้อหมู่ก็เอาความม่วนเป็นหลักล่ะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ พาลูกพาหลานมาเที่ยว บรรยากาศยามมื้อแลงก็พาลูกพาหลานเที่ยวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ่อ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ผ่อนคลายพี่น้องครับหลังจากทำงาน ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ ยามมื้อแลงมาก็พาลูกพาหลานมาเลาะมาเที่ยวไปซั้นล่ะท่านผู้ชม